สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมแก่งคุดคู้ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยค่ะ แก่งคุดคู้สถานที่ท่องเที่ยวฮอตฮิตของอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย แก่งคุดคู้มีตำนานเล่าต่อกันมาว่า มีนายพรานป่าคนหนึ่ง ชื่อจึ่งขึงร่างแดง รูปร่างสูงใหญ่ มีฝีมือในการล่าสัตว์ วันหนึ่ง นายพรานผู้นี้ตามล่าควายเงินจากหลวงพระบาง พอมาถึงริมน้ำโขงเห็นควายเงินพักกินน้ำ นายพรานจึงดักซุ่มยิง แล้วพอดีมีชาวบ้านแล่นเรือผ่านมา ควายเงินตกใจ ตื่นเตลิดขึ้นไปบนภูเขาอีกลูกหนึ่ง ต่อมาเรียกเขาลูกนี้ว่าภูควายเงิน นายพรานเลยยิงไปถูกเขาอีกลูกหนึ่งจนพังทลายไปอีกซีก กลายเป็นหน้าผาสูงชันที่ชาวบ้านเรียกว่าภูผาแบ่น นายพรานโกรธคนที่แล่นเรือผ่าน ซึ่งเป็นต้นเหตุให้ภูควายเงินหนีไป จึงกลั่นแกล้งด้วยการขนหินมาขวางกั้นลำน้ำโขงไม่ให้เดินเรือได้ นายพรานทำการเกือบจะสำเร็จ พอดีมีสามเณรรูปหนึ่งผ่านเข้ามาเห็น เณรนั้นออกอุบายหลอกให้นายพรานใช้ไม้เฮี้ย ผ่าซีกหาบหินแทน ไม้เฮี้ยผ่าแล้วจะมีสันคมกริบ เมื่อนายพรานใช้หาบหิน ไม้นั้นก็บาดคอนายพรานนอนตายคุดคู้ที่ริมน้ำโขงนั่นเอง แก่งหินนี้จึงเรียกว่าแก่งคุดคู้ ค่ะ นี่คือพิพิธภัณฑ์แก่งคุดคู้นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมอ่าแหล่งข้อมูลของสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอเชียงคานนะคะอ่าที่แรกนะคะก็จะเป็น ห้องอำเภอเชียงคานค่ะ
ตัวนี้จะสามารถชมทะเลหมอกในตอนเช้าได้นะคะ เป็น unseen ของที่นี่เลยค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นวัดภูควายเงินค่ะ
ค่ะ วัดภูควายเงินนะคะ หรือว่าวัดพระบาทภูควายเงินนั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็น ประเพณีการละเล่นผีขนน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้คือประเพณีหรือว่าอ่าวัฒนธรรมของชาวเชียงคานนั่นเองนะคะ
อยู่ที่บ้าน ใช่ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านนาเศร้านะคะอำเภอเชียงคานค่ะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมไทยดำนะคะ หรือว่าอ่าหมู่บ้านนี้นะคะจะมีอัตลักษณ์การแต่งกาย แต่งกายด้วยชุดสีดำใช่ไหมคะแคท
ใช่ค่ะสีดำ
แล้วก็จะมีการละเล่นต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่แหละ
การละเล่นเช่นอะไรบ้างคะ มาก่อนลอดห่วงใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็ขาถกเถกค่ะ
ใช่ค่ะ ขาถกเทกเดินกาลาอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่แล้ว
การแต่งกายของผู้หญิงนะคะ ก็จะมีผ้าโพกนะคะ ผ้าโพกหัว
ผ้าเปียก
ผ้าเปี่ยวใช่ไหมคะแคท
ค่ะข้างหลังนะคะก็จะเป็นอ่าร้านอาหารนะคะเป็นของกลุ่มสตรีพื้นพื้นเมืองนะคะที่นี่นะคะจะเปิดบริการทุกวันค่ะแล้วก็มีกุ้งเต้นให้รับประทานทุกวันเลยค่ะ เดินเข้ามาข้างในร้าน ในร้านก็จะมีอ่าจุดบริการแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็มีที่วัดอุณหภูมิให้ด้วยค่ะ
สามอย่าง
แล้ว อ่ามะพร้าวแก้วแต่ละเกรดนี่มันทำต่างกันยังไงคะ
แล้วก็ต้องมันแยกออกค่ะ เวลาทำเวลาเราซอยนะเราแยกออก B เอา A ออก อันนี้เป็นอันนี้เป็น A B นะมันจะแข็ง
แล้วต้องเชื่อมนานไหมคะหรือว่าจน
อืม
โอ้ต้มให้นานๆนะต้มให้สุกเลยค่ะมะพร้าวไม่สุกก็ทำไม่ได้
น้ำแห้ง
ต้องต้มกับน้ำตาลให้สุกกับเกลือนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืม รับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ Paphawadee Travelค่ะบ๊ายบาย